สังฆมณฑลเชียงใหม่ ได้รับการประกาศเป็นสังฆมณฑลเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ครอบคลุมพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง และพะเยา จากข้อมูลประชากรประจำปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม ทั้ง แปด จังหวัดมีประชากรรวมกันทั้งสิ้น หกล้านสองแสน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเอ็ด คน ประกอบด้วยหลากหลายชนเผ่า ทั้งชนพื้นราบ และบนดอย เช่น เผ่าปกากยอ อาคา ม้ง ลีซู เมี่ยน ลาหู ละว้า คะชิน ไทยใหญ่ กะยัน กะเรียงโพ และเผ่าขยาเป็นต้น ตามแผนงานอภิบาลของสังฆมณฑลเชียงใหม่ คริสตศักราช สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า สังฆมณฑลได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่องานแพร่ธรรมว่า ประชากรของพระเจ้า ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในความงามของชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ด้วยความรัก แสวงหาติดตาม และประกาศพระเยซูคริสต์เจ้า โดยกำหนดพันธกิจคือ สังฆมณฑลเชียงใหม่ มุ่งสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในความงามที่หลากหลายของชาติพันธุ์ ด้วยความรัก มุ่งอุทิศตนฟื้นฟูชีวิตให้สนิทกับพระคริสตเจ้า โดยอาศัยพระวาจาและศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งเดียว ร่วมมือและแบ่งปันซึ่งกันและกัน เสวนาฉันพี่น้องกับผู้มีความเชื่ออื่น ประกาศพระเยซูคริสต์เจ้า และเป็นประจักษ์พยานด้วยการดำเนินชีวิตเรียบง่าย รักและรับใช้ปวงชน โดยเน้นผู้ยากไร้ ด้วยการทุ่มเท เอาใจใส่ในงานแพร่ธรรม และอภิบาลของทุกภาคส่วน ทั้งพระสังฆราช พระสงฆ์ นักบวชทั้งชายหญิง หน่วยงาน องค์กรฆราวาส ผู้นำคริสตชนตามหมู่บ้านต่างๆ และที่สำคัญคือครูคำสอน จึงทำให้มีพี่น้องชนเผ่าต่างๆ ได้กลับใจเข้ามาเป็นคริสตชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากสถิติปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง สังฆมณฑลเชียงใหม่มีจำนวนคาทอลิกทั้งสิ้น หกหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คน คริสตังสำรองหรือผู้สมัครเรียนคำสอนทั้งสิ้น สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้า คน ในจำนวนนี้เป็นชาวเขาทั้งหมดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแยกเป็นเผ่าดังนี้คือ เผ่าอาข่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ม้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลาหู หกเปอร์เซ็นต์ เมี่ยน ลีซู ละว้า ไทยใหญ่ ขยา กะยัน และขชิน รวมทั้งสิ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ไทยพื้นราบ สิบเปอร์เซ็นต์ และปกากยอ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันสังฆมณฑลเชียงใหม่ได้จัดตั้งเขตวัดต่างๆทั้งหมด สี่สิบแปด เขตวัด และมีศูนย์คาทอลิกเพื่อเป็นที่พัก และให้การอบรมแก่เด็กและเยาวชนที่ลงมาจากหมู่บ้านต่างๆ เพื่อเข้ามาศึกษาต่อในเมือง ในแต่ละปีมีจำนวนเด็กและเยาวชนจำนวนกว่า สามพัน คน ที่อยู่ในการดูแลให้การอบรมศึกษาทั้งศูนย์ที่ดูแลโดยสังฆมณฑลและศูนย์ของคณะนักบวชต่างๆ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ ศูนย์ด้วยกัน คริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด กำหนดให้เป็นปีครอบครัวคริสตชน โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ทั้งระดับสังฆมณฑล ระดับเขต และระดับวัด เช่น มีการจัดสัมมนาอบรมเจ้าหน้าที่ หน่วยงาน และบุคลากรผู้ทำงานเกี่ยวข้องกับครอบครัว ระดับสังฆมณฑล เพื่อจะได้ไปขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ให้เกิดผล มีการอบรมฟื้นฟูชีวิตครอบครัว ทั้งระดับสังฆมณฑล ระดับเขตวัด และระดับหมู่บ้าน เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ครอบครัวซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของพระศาสนาจักร ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการสืบสานความเชื่อสู่ลูกหลานต่อไป และมีความรับผิดชอบต่อสังคมและร่วมกันสร้างพระศาสนาจักรที่มีชีวิตชีวา พร้อมทั้งได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรสำหรับครอบครัวคริสตังตัวอย่าง ทั้งระดับวัดและระดับสังฆมณฑล คริสตศักราช สองพันสิบสอง ปีเยาวชน ได้กำหนดให้มีกิจกรรมหลักระดับสังฆมณฑล คือ กิจกรรมจาริกกางเขนของเยาวชน เริ่มด้วยพิธีเปิดปีเยาวชนในวันที่ เจ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันสิบสอง ที่วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนเมืองงาม จากนั้นได้มีการแห่ไม้กางเขนที่ได้รับมอบจากพระคุณเจ้า โดยจัดให้มีพิธีส่งมอบต่อกันในแต่ละเขตวัด และระหว่างที่ไม้กางเขนตั้งอยู่ในแต่ละเขตวัด จะมีกิจกรรมด้านพิธีกรรม สวดสายประคำ ศึกษาพระวาจา เข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจ และงานด้านสังคมเป็นต้น เมื่อครบทุกเขตวัดแล้ว กิจกรรมปีเยาวชนได้จบลงด้วยพิธีปิดปีเยาวชน ด้วยกิจกรรมชุมนุมเยาวชนระดับสังฆมณฑล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบสอง ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกมัธยม โอกาสนี้ได้รับเกียรติจากพระคุณเจ้าฟรังซิสเซเวียร์วีระอาภรณ์รัตน์ เป็นประธานร่วมกับพระคุณเจ้ายอแซฟสังวานสุรสราง พระคุณเจ้าประธานศรีดารุณศิลป์ และพระคุณเจ้าสิริพงษ์จรัสศรี ได้ให้เกียรติมาร่วมงานและให้การอบรมในครั้งนี้ด้วย คริสตศักราช สองพันสิบสาม ปีผู้ประกาศข่าวดี ได้ยึดถือปีแห่งความเชื่อ ของระดับสากล สังฆมณฑลได้จัดให้มีพิธีเปิดปีแห่งความเชื่อ เป็นทางการในวันที่ สิบสาม ตุลาคม คริสตศักราช สองพันสิบสอง ที่อาสนวิหารพระหฤทัย โดยมีพิธีมอบตะเกียงให้คุณพ่อเจ้าอาวาสแต่ละเขตวัด เพื่อนำไปตั้งและจุดไว้ในแต่ละวัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถึงการต้องรักษาความเชื่อ และเป็นแสงสว่างให้กับสังคม โดยหล่อหลอมบำรุงชีวิตด้วยความเชื่อคริสตชนเหมือนกับน้ำมันตะเกียงที่จะต้องมีไว้เสมอ เพื่อไม่ให้ตะเกียงดับ คริสตศักราช สองพันสิบสี่ สังฆมณฑลกำหนดให้เป็นปีผู้รับพระพรแห่งความเชื่อ โดยเน้นที่การติดตามเอาใจใส่ให้การศึกษาอบรม และสอนคำสอนแก่กลุ่มคริสตังสำรองอย่างเข้มข้น โดยจัดให้มีพิธีตามขั้นตอน และโปรดศีลล้างบาปตามจารีตโรมันคาทอลิก และได้มีพิธีเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบสี่ ที่อาสนวิหารพระหฤทัย และคริสตศักราช สองพันสิบห้า กำหนดให้เป็นปีชุมชนวัด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวิถีชุมชนวัดอย่างสมเกียรติด้วยความเชื่อ และความหวังอย่างมีชีวิตชีวา ท่ามกลางความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้า ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความรัก แสวงหา ติดตาม และประกาศพระเยซูคริสต์เจ้าต่อไปจนสุดปลายแผ่นดิน
จากเชียงใหม่ไปลำปางเวียงป่าเป้า ทุกครั้งเช้านำหมู่เฮาเฝ้าสรรเสริญ ถึงเมืองพานพาพี่น้องร้องอัญเชิญ ทูลเทิดเทินองค์พระเจ้าทุกเช้าเย็น สังฆมณฑลเชียงใหม่ใจเป็นหนึ่ง ติดตราตรึงตระหนักในศักดิ์ศรี ที่ได้รับจากองค์พระผู้มี แสนยินดีที่รู้จักรักพระองค์ พวกเรารวมพี่น้องพ้องชนเผ่า ทุกหมู่เหล่าเฝ้ากระทำตามประสงค์ ให้รักพระสุดจิตจนชีพลง และมั่นคงรักมนุษย์ดุจตนเอง พวกเรารวมพี่น้องพ้องชนเผ่า ทุกหมู่เหล่าเฝ้ากระทำตามประสงค์ ให้รักพระสุดจิตจนชีพลง และมั่นคงรวมเป็นหนึ่งในพระพร และมั่นคงรวมเป็นหนึ่งในพระพร